สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องชัย ลั่นเพลิน Official บรรยากาศหน้างานครับพี่น้องบ้านเสือโก้ นี่ แล้วเราจะมาดู กินข้าวอิ่มแล้วก็เลาะครับพี่น้อง หน้างานนะครับ ตอนนี้เวลาหกโมง หกโมงกว่าครับ โอ้ตำมะขาม ตำมะขามตำมะม่วง
ค่ะตำกล้วยตำร่วมค่ะ
ตำกล้วย ตำทุกอย่าง ตำมะขามเหมือน
มะขามมะกล้วยบางย่อใส่กันค่ะขอบคุณค่ะ
ตำรวมก็มีนะครับ
จ้ะ
มากินเด้อพี่น้องนะ
บะม่วงด้วยไงค่ะ
พูด ม่วงมะขามเป็นเนี่ยแบบ
ขามจ้ะ น้ำปลาร้าต้มแล้วค่ะต้ม
จูดๆต้มเองบ่ครับ
แม่นค่ะ
สวัสดี
ลุกแล้วค่ะถึงแล้วก็น้ำไม่ได้เดี๋ยวไปส่งอีกค่ะ
วันนี้ฟ้าแจ้งจะบ้างอีกเกิงออกแล้วพี่น้อง เกิงออกแล้ว โอ้ ดูข้างในครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมมือแรกครับผม ม่านเขาโอ้โห คืออย่าง
คนจะว่าเหลียวเบิ่งเบิด แต่พอยังงง คือหยังมันวะ
ไม่มีนะครับฝน สวัสดีครับผม โอ้เสืออยู่รถคุณครับ โอ้ พี่อังเปาสวัสด
อ่าสวัสดีค่ะ
ี
ไปทางไหนมา
กินก๋วยเตี๋ยว อ่า
น้องสาว
อ่า
นี่แม่ที่มันมาซอยข่อยปีก่อนไปจวนพ่อการเนี่ยนะพ่อการ
อ๋อ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผมจำได้จำได้เป็นสาวหมด
หลาน
น้อง
แล้ว
นี่แม่พี่
แม่ก็ยังเป็นสาวแม่เอื้อย
แม่แม่อีหลี
แม่เอื้อย
แม่อีหลีจ้า
เอาดีๆแม่เจ้าดีบ่
อีหลีค่ะ
แม่ยังเป็นสาวอยู่
อันนี้น้องสาวเขาก็ไปด้วยกันมาแล้วไง
อลิสอลิสสวัสดี สวัสดีพี่หมออลิสสวัสดี สวัสดีจ้า เฮ้ยอลิสอลิสนะครับ อ่ะพี่น้องครับ อ้าวปูสาด บรรยากาศสดๆครับเตรียมความพร้อม แรงนี้พร้อมจวดนะครับ ไม่มีฝนครับ แม่น
อันเพิ่นล่ำมันจะปลาที่เต้นเขาไปล่ำมันไปนอนอยู่เต้นเจ้าได้นะไปนอนมารับดอกนั่นเพิ่นกลางไปเต้นข่อยอยู่ข้างตู้ลำโพง
เป็นหยัง
ลำสังทองซะเอาไปสิแล้วเขาลำสังทองได้ยัง
จำปาบ่นี่
ปีที่แล้วก็ล่ำมาดีสังทองอยู่หม่องเก่านี่แหม่
อืม สังทองอยู่หม้องนี้แหม
สิมาสังทองอีกสังทองอีกอยู่หั่นสิมาแล้วแล่น
มีแต่สังคังล่ะมึง
กับติดภาษาเนาะ
ตาลิตนมันเนาะ โอ้
มาแล้วมาแล้ว พวกเราทีมงานย่างเบิดบันเบิดคืน
แก๊งขาโขงค่ะ
เพชรขาโค้งมาทั้งเสียงค่ะพี่น้อง
ลูกสามคนยั่วๆเนาะ
ไม่ได้ผู้ขาหน่อยๆได้พี่น้อง
เออ มีแต่ซุมบ่พอบาทอะย่างนำกันนี่
พอแก่งเฮานะมันต้องขาหน่อยเด้
กูบ่ได้ใส่ใส่เสื้อหมาก็แล้วกันล่ะ
โอ้ยเราไม่ได้ใช่เก่งตึกแหก็แล้วกันล่ะ
ไอ้ไปได้ห่ม
ไปให้เอาแม่เพิ่นถิ่มนั่นน่ะ เพิ่นบ่เอา
ไปได้ห่มกับหมอนพุ่น
อืม
พุ่นหมอนก็มีเอาไม่เฮาเพิ่นว่าเอาครัวเอาแม่สาดเฮา
ครับสวัสดีครับ โอ้พอได้ซื้อปลาป่นนี่แหละครับ
อืม ปลา
ป่าโลมา
สิปลาดุก
พอได้ซื้อปลาป่นปลาหยังนี่ล่ะ
ปลาเอียงปลาโลมาสิก็ได้พุ่นเด็กเจียว
แม่ได้นะมีพ่อบ่
สวัสดีคร
สวัสดีครับคุณแม่สวัสัดีครับ
บ
อีแม่อีแม่ได้นะมีพ่อบ่อีแม่ได้นะมีพ่อบ่
เขาได้เพจมันเขาเรามันอยากโอนเงินเราซื้อบ่ได้แหม
โอ้ย
ซื้อได้เพจแหมมันจะมือมารับเด้
จะมือบ่หลับงวดหน้างวดหน้า
ฮะ เอาเจ้าคือฮู้มาจอบเบิ่งของเฮาดีดีห่าแดกดาก
เอาบังไฟบ่พ่ออยู่ในถุงเจ้าน่ะ
เหลืออีกสี่นาทีแล้ววะ
โอ้ย
เหลืออีกสี่นาทีพะนะวัน
ลูกหัวเท่าภายเก้านาทีได้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมึงเคยจุดบังไฟบ่
จุดตำอีนี่จักบาทแน่นี่จุด
ของมาฝาก
มันนายมันค่ะ
โอ
อิหยังอ่ะ
้
อิหยังนี่
ตัดบักตาล
ตาล
ป้อมบักต้านบ่อ๋อเอาเอาเอาเบียร์ที่เอาเฮา
บักตาลบักตาล
เรียนซื้อไว้
กินน้ำกัน
ที่พ่อปูตัดไป
บ่ได้มาปู
เออ
มาหา
มาหาพ่อกันใจ
แม่น
สั่งมาซื่อๆตัว
ทางมาซื่อๆเนี่ย
อยู่บ้านนี่บ่พ่อ
เบิ่งบ่มื้อแลงนี่
มาหาลูกสาวแล้วก็สิกลับ
อ๋อจังหน่อยจังหน่อย
ทำไมเท่าไหร่
นี่เด็กไก่สิมาเลยมาเฮามาทางหลัง
ข้างหลังพ่อไปจอบข้างหลัง
อืมไปจอบทางหลัง
มาขอเสือนะ
โอ้จุดจุดประเด็นคือมาขอเสือ
แม่นแสดงว่าเพิ่นติดตามอยู่ด้วยนี่
เออติดตาม
พูนพูนพูนอยากได้เสือพูน
อ๋อเอา
โอ้เดินยิ้มอยู่ไกลๆ
เอาคือว่ามาผู้เดียว
มาผู้เดียวแต่ว่าอันนั้นแอบแฝง
เออ ตัวดีดีแต่ว่ามาผู้เดียว
มาผู้เดียว แต่ว่ามาสอง
โอ้เอาเอาเอาจังหน่อยพอกันจังหน่อยพอกัน เดี๋ยวไปอัน อันรับทางหลังก่อน
เขามาเบิ่งข้างหลังเขากลางเส้นแล้ว
แมนเฮาบ่เลาะเบิ่งเต็นท์เฮา
นี่ละมองเด็ดมองนี่ละ
อ่ามองเด็ดมองเด็ด
เปิดเข้าไปสิพ่อขาเต้นแดงๆดอกรูปรอๆดอกย่างเข้าไปนานนะ เฮ้ย
อ้ายบ่แม่นข่อยอยู่ใกล้เจ้าอีกแล้วบ่มื้อนี้
นี่แหละของป๊อปแปมกัน
รูปใส่
นี่ป๊อปแปมนี่ใกล้ๆนี่
บ่แม่น
เอา บ่แม่น
บ่แม่นติ
แม่นบ่ล่ะบ่ปลอดภัยกัน
แม่นไหมบ่แม่นจังได๋นั่น มึงจะผ่ากั้งกับแม่น
บ่แม่น
เออ
เต้นไอ้เอก
ข้างหลังผุนข้างหลัง
ไปยังไป
เว้ย อีตมกันนั่นไหม
ไอ้คือเปลี่ยนเออ
เอ้ย
เอาไอ้
ก็สิเลยอยู่ข้าง
แต่ว่าเราเฮาคือได้อยู่ใกล้กันแท้
ตู้ลำโพงกันเนาะพี่น้องนี่ ดีก็ดีสัตว์ เป็นเจ้าของกันที่ ใครยังไม่มานะครับ
เออ
เอาเต้นเขาอยู่ไส
น
แม่นอยู่ติ
เอา
าน
อ้า
บิวตี้เต้นเรืออยู่ไสอะ อยู่ข้างมีฮอดดี้บ่ มีฮอดดี้บ่
เต้นเขาอยู่ใส่บัดนี้
อยู่ข้างมีฮอดดี้บ่ ข้างหลัง
โอ้ยข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังคุณ
นั่นแหละที่ไอ้ว่า
ปลาไก่เอ็
ป้าไพ่
นะ
กปลา
พอแล้ว
ที่ไป ที่ไอซี่ไปข้างหลังเป็นไร
ไปเบิ่งดูมันจะไปได้ร้อยสี่เรียน
แม่ข้างหลังเว้ย
จะจืดอยู่นะ
จังหน่อย
บรรยากาศครับ ตามล่าหาตลอด โอ้เต็นท์เราอยู่นี่ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ